ว่ามันมี
ต้องทั่วถึง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตอนตอนนี้ดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Family Garden ค่ะ ก็ด้วยความที่ตอนนี้เป็น pandemic อ่าภาษาอังกฤษเฉยเลยค่ะ ทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ต้องใส่แมสเปล่า หน้ากูเละ
ตอนนี้เรากำลัง
กูต้องพูดอะไร
เรากำลังจะทำอะไรกัน
อ่าตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเล่นหมากรุก ไม่ใช่ เราก็กำลังจะกินข้าวเที่ยงกันอ่าทำไมเราถึงอ่ะเขาพูดว่าทำไมเราถึงมาที่ร้านนี้นะคะ ก็คือเราเอ่อได้ติดตาม YouTube ช่องหนึ่งนะคะ ก็คือช่องเป็นติ่งอะค่ะก็คือ
เป็นติ่ง
YouTube ช่องอะไรคะคิวเทอัปเปอร์
ช่อง โยซิโอพี่ปอยไม่ต้อง
ก็คืออ๋อไม่ไม่ไม่เราติดตาม Little Monster นั่นเองก็คือ จริง ๆ แล้วหวังว่ากะว่าแบบมาแล้วจะเจอจินกับเลดี้แต่ว่า
หวังสูงไปหน่อยค่ะ
เออหวังสูง
มันสูง
หวังสูง
ไปหน่อย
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 อืม
เขาหักเลย
เราสามารถเจอได้ในป้ายนี้นะฮะ เป็นรุ่นหลานนะฮะ นี่คือลำดับญาติ
เป็นทั้งคู่เลยแหละ
สั่งอะไรไปบ้าง
ค่ะ
อะไรนะ
มึงจะเอาให้กูเป็นสารคดีเลยเหรอ ค่ะ จานนี้เขาเรียกว่าปลาแซลมอนข้าวผัดอะไรวะ
แซลมอนจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วข้าวผัดแซลมอนจิ้มแจ่วนะคะ ร้อนมาก จานร้อนแต่ข้าวเย็นค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะครับ
เขาอุ่นจาน
อันนี้ก็คือสปาเกตตี้เบคอนพริกเทิร์
อันนี้สปาเกตตี้เบคอนพริกทอด พริกเทศ
เป็นสูตรของคุณ
คุณยายดา
คุณเยดาครับเยดาก็คือตรงนี้นะฮะ
ยายดาคือใคร กลับไปที่เดิม ถูก
เฮ้ยเมนูเยอะจังวันนี้ตั้งใจจะมากินของหวานใช่ไหม
ไม่ชอบว่ะ ใช่ค่ะ
เปิดเมนูปุ๊บมีไหม
ไม่มี
เพราะอะไร
เพราะอะไร
ใน
ที่สุด
ตอนแรกอะในเว็บมันบอกว่า
ไม่ต้องบอกว่าเว็บชื่ออะไร
ในเว็บชื่อ
สถานสถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้คือบ้าน
ปลายบ้านปลายนา
ปลายนานครชัยศรี
ปอปลาสระอายอยักษ์อ่ะ
นครชัยศรี
แต่ว่าที่เราไป search ในเว็บเพจก็คือ
อ่าปลาย
บ้าน
ปลายนาคาเฟ่หนองจอกกรุงเทพมหานคร
นาคาเฟ่ซึ่ง อยู่กรุงเทพ แล้วเราก็แบบว่า เอ้ย เราจะมากินเอ่ออาหารคาวหรืออาหารหวานที่นี่ดีเราก็แบบว่าเฮ้ยมันมีอาหารคาวไม่น่ามีอาหารหวานไม่น่าก็เลย
ใช่
search เลย search ในเน็ตปรากฏปรากฏว่าในเน็ตบอกว่า มีแค่อาหารหวานมีแต่ของหวานค่ะ
มีแต่ของอาหารหวาน
ไม่มีของคาวเราก็เลย
แล้วเราก็โอเคนั้นกินที่ เอ่อ
Family Garden เลย
อะไรนะ Family Garden อาจารย์ละร้อยสองร้อยกินจุกอ่า
ต้องกินจุกๆกินไปหกร้อยกว่าบาท
จุกเลยแหละ จุกเงินกูเลย
แต่ว่าจะมาหาของหวานกินที่นี่ใช่ไหม
ไม่มี
มีแค่เครื่องดื่ม
แล้ว และคืออะไรคะ และคืออะไรคะ
แล้วก็
แล้วอาหารคาวก็ดูน่าแบบว่า
น่ากิน
น่ากิน
เยอะเยอะกว่า
แล้วก็
แล้วก็
เมื่อกี้
ถูกกว่า
ราคาถูกกว่าด้วยแต่ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
ดูบรรยากาศเอา ก็ยังไงเอ่ย
นาก็เกี่ยว
แล้ว เหลืองและคนตม
แต่ไม่เป็นไรเนาะเขาบอกว่ามีสถานที่ให้นั่งห้อยขาพอห้อยขาปุ๊บ
ปลาปลา
ปลา
อยู่
ปลาอยู่
ปลาผิด
ปลาอยู่ปลา
ไปไง
พร้อมแดกตี
สุดท้ายแล้วเราได้กินของหวานไหมครับ
ก็แสดงความยินดีกับพวกเราด้วยนะคะ ว่าพวกเราเจอของหวานค่ะทุกคน
เย้ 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 เอา โยกไปดิ โยกไปดิ โยกไปดิกูดกูดถ่ายไหมหนึ่งสองสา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 มเอ๊ะหนึ่งสองสามอันนี้วิดีโอ
ยมทูตเรียกเรามาหลายรอบแล้วแต่เรายังฝืนอยู่
ครับตอนนี้อยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์แล้ว เย้
สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินรอบอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์ใช่องค์หรือเปล่าไม่รู้วัดวัดวัดพระปฐมเจดีย์
ใช่แล้ว นี่นะครับ สูงใหญ่ไพศาล
ใหญ่ไพศาลมากๆซึ่งเราเดินรอบ เราจะหนึ่งรอบหรือเปล่า แต่หน้ากูครึ่งรอบแล้วนะ
ใช่แล้ว
และดอกลาว อันนี้ดอกคูณดอกลาวดอก